สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to เจดนิด Channel นะคะ by Nan Shower Space เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเก็บหอยค่ะ ที่เดนมาร์กมีหอยกินฟรีนะจ๊ะ เราจะไปเก็บหอยแมลงภู่ตอนนี้เราเลิกงานแล้ว เตรียมถังเรียบร้อยแล้ว เอาขยะไปทิ้งแล้วก็จะไปเก็บหอยมากิน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ไปกันเลยจ้ะ กันค่ะ อุ้ยลมแรงมากเลย อากาศหนาวมากวันนี้ เตรียมถุงมือมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่เรามีถุงมือ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำเย็นมาก โอ้ยฝนก็กำลังจะตก เดี๋ยวไปดูกัน ไปไปเก็บกัน เต็มเลย วันนี้น้ำลง กะว่าจะเก็บสักถังหนึ่ง เราไม่ต้องเก็บ ตั้งท่าว่าจะเก็บตรงไหนก่อน หาที่ตั้งกล้องไม่ได้ พร้อมแล้วค่ะ ใส่ถุงมือก่อน เยอะมาก และแล้วเราก็ได้ที่เก็บหอยกันแล้วนะจ๊ะ หอยตัวใหญ่ๆใหญ่ ใส่ถุงมือก่อน นี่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  ตัวใหญ่มาก เอาถังไปเก็บกันนะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะโอ้ยโทรศัพท์ที่รัก ถือใส่ ขาตั้งโทรศัพท์ฉัน มาแล้วคนมาแล้ว <laughs> เก็บมาได้ถังหนึ่งค่ะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราจะล้างก่อนอันนี้ที่ทำงานเราล้างที่ทำงานดีกว่า จะได้ไม่เปลืองน้ำ นะตัวใหญ่มากหอยตัวใหญ่ๆ ต้องเอาเรนน้ำนะคะ ไปค่ะล้างหอยเสร็จแล้วเราไปทำหอยแมลงภู่อบกินกันนะจ๊ะ ปิดประตูก่อน เอ๊ะโอ้ย ดูกันนะจ๊ะ ไป เราได้เมนูเด็ดแล้วนะจ๊ะ หอยแมลงภู่ แล้วเราก็จำจะตำน้ำจิ้มแบบว่าแซ่บๆ ไปกันนะจ๊ะ หอยถังเบลอ เลิกงานแล้วก็หิวข้าวพอดี ไป ไปกันนะ ว่าแดดออกแล้วเมื่อกี้ฝนตก เก็บหอยเกือบไม่ทันฝนตกเมื่อกี้ดูสิตกไม่ถึงห้านาทีเอง แดดออกอีกแล้วอากาศ มาค่ะมาดู อากาศที่เดนมาร์กจะมี สี่ฤดูในวันเดียวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน สี่ฤดูวันเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินหอย อร่อยอร่อยเพราะว่าหอยเก็บสดๆนะ มันอร่อยมากมันหวาน ฮะ อุ้ย ใคร รถเหมือนรถเราเลย ไปกันเลยค่ะ กินหอยแมลงภู่ กับอะไรดีกินกับส้มตำดีกว่า ไปกันเลยจ้ะ แล้ว เราก็จะเอาใส่รถ ไปกัน เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดหอยกันอีกนะจ๊ะอีกรอบนึง ล้างกระแป้งก่อนล้างกระแป้งก่อน ล้างให้เกลี้ยงๆ ปกติถ้าอยู่บ้านเราเราก็จะใส่ใบโหระพานะจ๊ะ แต่วันนี้เราไม่มีใบโหระพาเราก็ใส่มะกรูดใบมะกรูด
ผงนัวสักหน่อยจ้า น้ำปลาร้าแน่นอนว่าเค็มแน่นอนรสหอม ไม่เหม็นคาว
สุกแล้วสุกแล้วนี่ขนาดไม่ใส่น้ำนะ น้ำออกมาเต็มเลย
มาจ้า มากินกันเสร็จแล้วหอยแมลงภู่อบของเรา กินกับส้มตำ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ไม่อ้วนเลย วันนี้ มันต้องบางช่วงนะหอยมันจะอ้วนมาก อืม อืม ทำคลิปกินครั้งแรกนะไม่รู้วางกล้องยังไง นะตัวเหลืองอ่อนนิดนึง มีหมอนด้วยนะเหลืองโอ้โห อืม อร่อย กินอิ่มแล้วนะจ๊ะ เกลี้ยงตาหอยเห่าเหลือแต่เปลือก กำลังไปหาของหวานกินนะจ๊ะ ทำให้ มาแล้วจ้าขนมหวานของเราอันนี้คือขนมเปี๊ยะทุเรียนไส้ ไข่เค็ม แซ่บแซ่บมะม่วง มะม่วงซื้อมาสองลูกลูกแค่นี้สองลูกห้าสิบโครน อ่าห้าสิบโครนเท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบบาท กินไป ซื้อมาจากร้านแขก หอม หอมค่ะหอม กินอิ่มแล้วก็ง่วงแล้วนะคะ แต่ของหวานนี่ขาดไม่ได้ค่ะกินข้าวไม่กินหวานจะเป็นไพร่นะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ครั้งแรกทำคลิปกินนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะจ๊ะให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ หอมหอม กินจ้ามะม่วง อืมหวานจ่อยเลย อืม หวานจังเลย ปอกแล้วกินเลยไม่ล้างเลยนะคะเนี่ย อืม หวานมาก อืม หยิบแล้วกินเลยนะคะกินแบบบ้านๆ มือเราล้างแล้วค่ะสะอาดแล้ว สีเหลืองอ้อย หวาน กินมะม่วงเสร็จกินขนมกันต่อขนมเปี๊ยะทุเรียน น่าจะของเวียดนามนะเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ อืมอืมอืม มองเห็นป่ะไม่รู้ แป้งบางๆ จะให้ดูความบางของแป้งนะ เห็นไหม ของแป้งกินกันเลยนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก เหมือนเรากินทุเรียนสดๆเลย อืม อืม ไข่แดง เวลาอยากทุเรียนมากๆซื้อขนมอันนี้มากินนะแทนได้เลย อร่อยจริง หอมทุเรียนมาก ไข่แดง อืม กินคำใหญ่ไม่ค่อยเป็นนะ อร่อยมาก อร่อยมาก จะหมด
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง เจดนิด Channel ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วก็ฝากติดตามช่องนันทาวเวอร์สเปซด้วยนะคะ อันนั้นช่องหลักของนันนานะ อืม แต่อันนั้นจะเน้นแบบว่าคลิปท่องเที่ยวนะคะ อืม ส่วนช่องเจ็ดนิดนี่ก็จะเป็นช่องแบบว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตนานๆนะคะว่า เป็นยังไง และวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ